ไปนะครับ ในส่วนที่3นะครับการใช้ Lasso Tool นะครับ ให้นักเรียนนะครับสร้างกระดาษ นะครับงานขึ้นมาชื่อว่า3นะครับการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราเคยตั้งค่ากันมานะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับได้หน้ากระดาษใหม่ขึ้นมา ก็เลือกเครื่องมือมาที่เครื่องมือที่3 Lasso Tool นะครับจะมีเครื่องมือทั้งหมด3ส่วนด้วยกัน นะครับคือ Lasso Tool ธรรมดาซึ่งใช้การลากอย่างอิสระนะครับ การตัดลักษณะแบบนี้จะเป็นการตัดจากนะครับ จุดเริ่มต้นบรรจบมาที่จุดเดิม นะครับ แบบนี้ หากไม่ต่อที่จุดเดิม มันก็จะลากนะครับเส้นตรง จากจุดเริ่มต้นมาถึงจุดท้ายให้เรา การตัดแบบนี้นะครับมีลักษณะที่เป็นอิสระ นะครับก็ ลองดูเลยก็แล้วกัน เลือกเวิร์กช็อปนะครับที่3นะครับ จับเอาชิ้นงานนะครับ ลากใส่ขึ้นมาแล้วก็ เอามาวางนะครับ ย่อขนาดลงเหมือนเดิม กดชิปค้างไว้นะครับเวลาย่อขนาด เพื่อไม่ให้สัดส่วนมันเสีย สิ่งที่เราจะทำในส่วนนี้ก็คือ การตัดนะครับบริเวณที่เป็นกรอบแบบนี้ นะครับของชิ้นงานออกมา ซึ่งจะมีลักษณะที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ในการใช้งานตรงจุดนี้นะครับ เราก็สามารถทำการ เลือก Lasso Tool นะครับ ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นอิสระนะครับนักเรียนก็ ทำการลากมา ข้อเสียคือถ้ามือเราไม่นิ่งนะครับ ลักษณะของการตัดของมันเนี่ย จะออกมาไม่สวย นะครับเหมาะกับการตัดงานอิสระทั่วไป นี่นะครับแบบนี้ กด Ctrl Z เพื่อย้อนกลับนะครับ หากทำการเลือกลักษณะเป็น Select Invert แล้วกด Delete ไป ก็จะได้งานออกมาแบบนี้ดูแล้ว ไม่ค่อยสวยงามนะครับ ย้อนกด Ctrl Z เหมือนเดิมนะครับ หากจะย้อนไปเกินกว่า1จังหวะนะครับกด Ctrl Alternate และก็ปุ่ม Z พร้อมๆกัน หรือนะครับเลือกมาที่นะครับ ตรงส่วน Palette ตรงนี้นะครับ ก็คลิกมาที่ History นะครับ แล้วก็ทำการย้อนกลับ ไปบริเวณที่เราอยากจะย้อนกลับไปก็ได้ มาดูตัวที่2นะครับ ตัวแรกมันจะเป็นการเลือกขอบแบบอิสระ ตัวที่2จะเป็นการเลือก ที่ ทำลักษณะที่เป็นเหลี่ยมขึ้นมาเป็นโพลีกอนนะครับ โดยลักษณะการเลือกนะครับจะเป็นการสร้างเส้นตรงนะครับมาต่อกันไปเรื่อยๆ ซึ่งเหมาะนะครับสำหรับ การตัดรูปทรงที่เป็นเหลี่ยมในกรณีนี้ นะครับ เริ่มขึ้นจากจุดแรกนะครับ ลากมานะครับ กดคลิกนะครับ แล้วก็กดไปที่จุดเหลี่ยมตัวต่อไป นะครับ ก็จะได้ลักษณะออกมานะครับ ให้เชื่อมมันจบกันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะที่เป็น เส้นตรงแบบนี้นะครับ คลิกขวาแล้วกด select invert นะครับ แล้วก็ลบตัดไป ให้เราได้บริเวณที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ ออกจากการเลือก select ก็เลือกเครื่องมือ select ตัวใดตัวหนึ่ง คลิกมาที่บริเวณภาพตรงนี้นะครับ เราก็เอาตรงจุดนี้ไปใช้งานได้ หากมันมีบริเวณขอบเหลือตรงนี้ก็ ทำการครอบนะครับด้วยเครื่องมืออะไรก็ได้ แล้วลบบริเวณตรงนี้ออกไป นะครับเราก็เอาตรงส่วนนี้ไปใช้งาน รูปตรงนี้ก็อาจจะตกแต่งขอบด้วยเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่เราจะทำการ เลือกการตกแต่ง นะครับ สำหรับคนที่ตัด นะครับในส่วนนี้เสร็จแล้วก็ทำการส่งได้นะครับ สำหรับครูตรงนี้นะครับ อยากให้ดู เกี่ยวกับการตัดอีกตัวหนึ่งของ Lasso Tool นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เหลือนะครับก็คือ Magnetic นะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ ตัวแม่เหล็กนะครับ ซึ่งมันจะทำการ อ่านไล่ค่าสีที่แตกต่าง ให้เราด้วยตนเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกดคลิกเพื่อควบคุมมันได้นะครับ ไม่ได้ว่าจะให้มันไหลลื่นไปอย่างเดียวนะครับ มันจะพยายามดูบริเวณสีที่มันต่างออกไปให้เรา นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราลากไปเนี่ย มันอาจจะเกิดการ error ขึ้นมาได้นะครับ ถ้า ข้อจำกัดของ สีมันไม่ค่อยเกิดความต่างเท่าไหร่ อาจจะเกิดรูปแบบแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราอาจจะใช้เครื่องมือต่างๆผสมกันได้ครับ อย่างเช่นครูกดเครื่องมือ เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ แล้วก็ นะครับหากครูต้องการจะเพิ่มส่วนที่เลือกครูกดปุ่มชิปนะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ เวลาครูครอบไปเนี่ยบริเวณที่ ครูนะครับเลือกก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปด้วย หรือกดปุ่ม Alternate นะครับเพื่อทำการกดลบครับ บริเวณที่ครูเลือกก็จะลบออกไปด้วยนะครับ ลบออกไปแบบนี้นะครับ ผสมกันได้หมดเลยครับสมมุติว่าครูเลือกเครื่องมือตัวที่2เหมือนเดิม แล้วกดเครื่องหมายบวก เพื่อเลือกเพิ่มเฉพาะตรงนี้ นะครับให้มาบรรจบ รวมกัน หรือจะลบนะครับบริเวณที่เกินตรงนี้ออกไป ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับโดยการกดปุ่ม Alternate นะครับ ALT นะครับออกไปตรงนี้มันขาดครูก็กด บวกเพิ่ม นะครับแล้วให้มันมา บรรจบที่ที่เดิมถ้าไม่บรรจบที่ที่เดิมกดดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับ เพื่อแสดงให้เรารู้ว่าเราจะทำพอละ นะครับก็ เลือก ทับไปที่ตัวเดิมก็ได้นะครับ แบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เอาตรงส่วนที่เราเลือกนะครับไปใช้งานต่อได้ครับ ให้นักเรียนลอง ทำดู นะครับ สำหรับส่วนนี้ก็จบเท่านี้ครับทำเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม ตัดตรงส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งครูได้ครับ